สวัสดีค่ะทุกคนบ้านสวนปลูกรักนะคะ วันนี้พามาอัปเดตต้น กระเจียวป่าหรือดอกกระเจียวขาว หรือทางภาคกลางเขาเรียกว่าดอกดินกันนะคะ ตอนนี้เราสาง วัชพืชออกให้เขาแล้วดูนะคะว่าเขาเติบโตมาได้ขนาดไหน นี่ทุกคนเห็นไหมคะ เป็นแถวเป็นแนวยาวไปเลย ใต้ร่มเงาต้นยางนา เดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะคะ เราต้องสางไว้เพราะว่าบางทีเข้ามาตัดหญ้าเนาะ เขาขออนุญาตเราไว้แล้วแหละ แต่เราจะเข้าสวนได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เราก็ทำงานของเรา บางทีชาวบ้านเขาเข้ามาเขา ไม่ได้ดูว่าเราปลูกอะไรไว้ เขาก็ตัดหมดเลย ดูสิคะเห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหมคะทุกคน เยอะแยะเลย อันนี้ก็ใช่ นี่ เห็ดอะไรแม่ค้าก็ไม่รู้ เห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ อนุญาตให้เขาเข้ามาตัดหญ้าให้วัวให้ควายได้ เพราะช่วงนี้เขาทำนากันหมดแล้ว ถ้า ยังปล่อยให้เขารกอยู่ เดี๋ยวเขามาตัดหญ้าเราไม่ตัดต้นไม้เราเราก็ ช่วยไม่ได้ อุตส่าห์เฝ้าทำนุบำรุงมา เห็นไหมคะยาวไปเลย ปีหน้าน่าจะได้กินนะคะ ใครอยากกินแจ้งมานะคะ ขอแลกกับสูตรน้ำพริกอร่อยๆที่กินกับดอกดินของเราได้ นี่นะคะ ตัวนี้เราสั่งหัวพันธุ์มาปลูก 1 กิโล ได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย แถวนี้ก็จะสวยๆหน่อยอุ้ยงามค่ะ ใครอยากกินมานะคะสวนเรา ปีหน้าได้กินแน่นอนฤดูกาลดอกกระเจียวครั้งหน้า เห็นไหมคะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยเนี่ย พอเราปลูกต้นนี้ได้เสร็จ เราจะมาสุด ดอกดินที่แถวนี้ ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ร่มละ จากดอกดินต้นสุดท้ายต้นนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะ เอา ต้น ผักหวานป่ามาลงค่ะ ลงระหว่างนี้แหละค่ะ ระหว่างต้นยางนาเนี่ยค่ะเขาบอกว่าผักหวานป่ามันชอบมีไม้พี่เลี้ยง ตอนนี้ไม้พี่เลี้ยงเราโตแล้วลงแล้วก็น่าจะสวยเลยแหละ เราจะสร้างอาหารป่าให้ทุกๆคนกันนะคะ ดอกกระเจียวเราเห็นไหมคะ ยาวไปนู่น เก็บครั้งหนึ่งก็น่าจะได้เป็นกิโลอยู่มั้งคะเนี่ย เยอะเชียว ติดตามเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนทำสวนด้วยนะคะ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตสวนให้ดูใหม่นะคะ ช่วงนี้สวนจะรกๆหน่อยเพราะหน้าฝนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ